ช่างน็อตสั่งมันบ้านๆแบบออนไลน์มา เป็นยังไงมาดูกันค่ะ เมื่อวานช่างน็อตสั่งมันไปนะคะ ทุกคนวันนี้ได้รับแล้วนะคะ มันที่ช่างน็อตสั่งนะคะ ทุกคนจะเป็นมันอ้อนนะคะ ทุกคนช่างน็อตจะสั่งเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าเนื่องจากติดใจนะคะ ทุกคนช่างน็อตจะสั่งเอามาบวชนะคะ อร่อยมาทำขนมหวานอร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนเป็นมันบ้านๆหาทานยากมากเลยนะคะ ทุกคนก็เลยเห็นเขามีขายออนไลน์ก็เลยสั่งมานะคะสั่งมาทั้งหมดห้าโลนะคะ โลตกโลละยี่สิบบาทนะคะห้าส่งห้าสิบเก้าบาทนะคะ ทุกคนห้าโลร้อยนะคะ นี่หัวสวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ลักษณะของมันอ้อนนะคะ เขาจะมีขนนะคะ และเปลือกของเขาจะมีความบางมากๆเลยนะคะ ทุกคนเวลาต้มนะคะ ต้มจิ้มน้ำตาลก็อร่อย หรือนะคะจะเอาไปแกงเลียงหรือว่าเอาไปบวชนะคะทำขนมหวานอร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ลองทานนะคะทุกคนลองทานดูนะคะ มันอ้อนนะคะ ช่างน็อตนะคะ สั่งมาเป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งแรกติดใจมากๆเลย บวชนี้นะคะเขาจะมีความซุย ความหนึบ นะคะ เนื้อเขาก็จะเนียนๆนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วเวลาต้มนะคะ มันอ้อนนะคะ เขาจะสุกง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องคอยเช็คนะคะว่าอ่าเขาสุกหรือยังนะคะ เพราะว่าเขาจะสุกเร็ว ช่างน็อตสั่งมาห้าโลนะคะห้าโลก็จะสามารถทำขนมหวานได้สองครั้งนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ช่างน็อตชอบมาก มันบ้านๆแบบนี้หาทานยากมากๆเลยนะคะ ดีนะคะที่เขามีขายแบบออนไลน์นะคะ สะดวกกับเพื่อนๆคนไหนที่อยากกินมันแบบบ้านๆนะคะ ทุกคนเราก็สามารถเลือกซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีมันอีกหลายแบบนะคะ ที่ช่างน็อตยังไม่เคยทานนะคะ ก็จะมีมันพร้าวนะคะ ส่วนมันเห็บหรือมันเหน็บนะคะ ช่างน็อตเคยทานแล้วนะคะ มันเห็บหรือมันเหน็บนี่คืออร่อยมากๆเลย เป็น number one ของมันอ้อนเลยนะคะ ทุกคน ช่างน็อตจะชอบมากๆเลย เขาจะหนึบนะคะ เหนียวนะคะ นุ่มอร่อยมากๆเลยเวลาบวชนะคะ แต่ว่านะคะเขาจะมีราคาแพงกว่ามันอ้อนนะคะ ทุกคน แพงกว่ากันเยอะเลยนะคะ มันเห็บหรือมันเหน็บนะคะ จะอยู่ที่ราคาหกสิบห้าบาทนะคะ ส่วนมันอ้อนนะคะ อยู่ที่ราคายี่สิบบาทเองนะคะ ทุกคน แต่ความอร่อยของมันแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ มันอ้อนก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนมันเห็บนะคะ ก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งนะคะ จะอร่อยกว่ามันอ้อนนิดนึงนะคะ ทุกคน เนื่องจากเขาจะมีความหนึบมากกว่ามันอ้อนนะคะ มันอ้อนก็จะหนึบหนึบแต่ว่าหนึบไม่เท่ากับมันเหน็บนะคะ แล้วก็จะมีความซุยความนุ่มนะคะ เนื้อเนื้อมันนะคะจะละเอียดมากๆเลยนะคะ ครั้งนี้ช่างน็อตสั่งมานะคะ วันเดียวได้รับของแล้วนะคะ อย่างสั่งเมื่อวานวันนี้ได้รับของแล้วนะคะ ช่วงเช้า แล้วมารอบนี้นะคะ หัวใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่เขาก็จะมีหัวเล็กนะคะ หัวเล็กหัวใหญ่คะปนกันไปนะคะ ทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทานนะคะ ลองเสิร์ชนะคะ ออนไลน์ดูนะคะ ช่องฟ้านะคะ ทุกคน มีขายทุกมันเลยนะคะ ทุกคน หลายชนิดมากๆเลย มีมันบ้านๆขายแบบนี้ก็สะดวกไปเลยสิคะ ทำขนมหวานแกงบวชแกงเลียงนะคะ ฉ่ำๆไปเลยจ้า อร่อยมากๆลองดูนะคะ